หนองสนมทำหน้าที่เป็นอ่างเก็บน้ำ แล้วก็ฝายตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นฝายทดน้ำบวกสะพานทำไมผมถึงกล้ายืนยันอย่างนั้นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ครับ อันที่หนึ่งถ้าตรงนี้เป็นสะพานอย่างเดียวเนี่ยเขาอาจจะทำด้วยไม้ เพราะว่า ลำน้ำที่ลงไปหนองหานเนี่ยไม่ใช่มีตรงนี้แห่งเดียวครับยังมีลำห้วยทรายห้วยนั่นห้วยนี่อีกเยอะแยะเลย แต่ว่าทำไมสะพานจึงเหลือตรงนี้ที่เดียว เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่สะพานอย่างเดียวครับ เป็นฝายทดน้ำซึ่งทำด้วยหินแต่ถ้าเป็นสะพานอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นแค่ไม้ก็พอแล้ว ไม้ก็ผุพังไปตามกาลเวลาอ่ะคราวนี้มาดูครับว่า อีกเหตุผลหนึ่งทำไมผมถึงบอกเป็นฝายทดน้ำผมมีข้อมูลมาจากเมืองเสียมเสียมราชหรือเสียมเรียบว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ทำฝายทดน้ำไว้เยอะครับเรียกว่าสะเพียนปาโตสสะเพียนปาโตสเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นสะพานด้วยเป็นฝายทดน้ำ